เอาละครับผมเป็นโอกาสแล้วนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ ไอ ดี FIFA Online สี่ นะครับ แล้วก็ ROV นะ ที่ราคาถูกคุ้มค่า ไอ ดี หายาก skin เยอะๆนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ไว้ใจได้ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ติดต่อซื้อได้กับแอดมินฟินได้ที่แฟนเพจ และก็ Facebook ส่วนตัวได้ที่ description ด้านล่างเลยนะครับ บริการรวดเร็วเชื่อใจได้แน่นอนนะครับ ยังไงรบกวนฝากร้านของแอดมินฟินไว้ด้วยนะครับผมไปชมกับคลิปหลักกันเลยครับ
เอาละครับ สวัสดีครับ นี่ต้อนรับเข้าสู่การรีวิวนักเตะนะครับในปี CAP หรือว่าปีกัปตันอีกหนึ่งคนนะครับก็วันนี้ฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pele นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับที่จะไปดูรีวิวนะครับ ฝากกันไปด้วยนะครับกับสปอนเซอร์ของเรานะครับ สามแปดแปด eSport นะครับ ครบทุกข่าวสารวงการ eSport ทั้งในและต่างประเทศนะครับไฮไลท์ประจำสัปดาห์ติดตามได้ที่นี่ที่เดียวนะครับ สามแปดแปด eSport ครับ มาดูกันฮะสำหรับ Pele นะครับ Pele เนี่ยราคาไม่ได้สูงมากนะ เนี่ยฮะประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อย เอ็ม เท่านั้นเองและ Pele เนี่ยต้องบอกเลยว่า ค่อนข้างถูกมองข้ามไปเยอะในทุกๆปีที่ผ่านมาเลยนะครับ เพราะว่า หนึ่งเลยเขาตัวเล็กนะครับ แล้วถ้าเกิดเเขามักจะไม่ค่อยเหมาะกับคนที่ ไม่ถนัดเลี้ยงบอลอ่ะคือ Pele เป็นคนที่เลี้ยงบอลดีนะ แต่ว่าจะเสียบอลง่ายถ้าโดนเข้าปะทะจังๆนะครับเดี๋ยวผมให้ดูกันดีกว่า Pele เนี่ยแบบหายไปนานมากนะครับ กว่าจะกลับมารอบนี้เนี่ยโหถือว่า ถือเกือบแบบจำชื่อเขาไม่ได้แล้วเหมือนกันเนี่ยเนี่ยล่าสุดคือปี เอ็ม ซี นะครับ แล้วก็มาปีนี้เลย ดู stat ที่เพิ่มขึ้นมาครับ ถือว่าเพิ่มขึ้นมาเยอะนะ พลังในการยิง แปด เนี่ย ตำแหน่งยืนตำแหน่ง แปด เตะลูกโทษ สิบสามนี่คือมหาศาลนะฮะ แต่ก็ด้านอื่นก็ถือว่าเพิ่มมาดีฮะ แล้วก็ปฏิกิริยาเพิ่มขึ้นมาถึง แปด นะครับ ดูฮะ โดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าดีขึ้นมากๆเลยนะครับ ส่วนรูปร่างน้ำหนัก เอฟ พี เนี่ยมากกว่าแค่หนึ่งนะครับ และนิสัยดูฮะ skill move ห้าดาวเท่ากัน นะครับ skill เหมือนกันเลย ขาดแค่ injury free นะครับ ซึ่งถามผมเนี่ยมีก็ดี ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้ากับว่าเราเสียแค่ injury free ไปอย่างเดียว injury free นะครับ แต่ว่าเราได้ stat ที่เพิ่มมามหาศาลเลยนะ ถือว่าเยอะมากๆ แล้วราคาเนี่ยต่างกันค่อนข้างสูงครับ แต่ว่ายังไงก็ตามฮะ Pele ปีนี้เนี่ยถือว่าเล่นได้ง่ายเลยแหละ เดี๋ยวผมพามาดูแผนที่ผมใช้รีวิวก่อนละกันนะครับต้องบอกเลยว่าหลังจาก Pele เนี่ยก็จะเป็นมาราโดน่านะครับ ซึ่งหลังจากมาราโดน่าเราอาจจะทำเป็นเชฟเชนโก้นะครับดิเดียดร็อกบาตามออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ชี้แจงให้ทราบไปด้วยนะครับ มาดูบทบาทอ่าดีฮะ <laughs> บทบาทนักเตะไม่ต้องดูนะ มาดูแท็กติกทีมฮะ กด pause แล้วก็ลองปรับตามได้นะ อันนี้ผมจะไม่อธิบายอะไรเพิ่มเติมเยอะละกันนะครับ มีปรับมาเรื่อยๆนะครับ แท็กติกนักเตะครับผมเอา Pele ยืนหน้าเป้านะครับ แล้วก็มาราโดน่ายืนเป็น ซี เอฟ นะครับ หน้าต่ำหน้าต่ำแบบต่ำเลย ไม่ใช่มิดฟิลด์ตัวรุกนะครับ ก็ใช้ เอ อาร์ หนึ่ง เอส อาร์ หนึ่ง ขึ้น สาม ลง หนึ่ง ทั้งคู่ ต้องบอกเลยว่าเล่นเกมสวนกลับมันมาก นะครับ เป็นคู่หูที่เข้าขากันได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็แต่แน่นอนฮะ ควรจะต้องเป็นตัวหนึ่งตัวสูงใหญ่นะครับถ้าเอาไปเล่นจริงนะก็อาจจะเอาเปเล่ไปยืนหน้าต่ำก็ได้นะครับเปเล่ก็เป็นคนที่สร้างสรรค์เกมได้ดีพอประมาณนะครับแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยหน้าเป้าควรจะต้องเป็นตัวที่สูงใหญ่หน่อย feel แบบคริสเตียโนโรนัลโดก็ได้นะครับเอ่อดีดีเอดร็อกบาร์อะไรประมาณนั้นนะเพื่อคอยพักบอลในแผนแบบนี้นะครับก็ลองปรับตามกันดูได้นะครับสำหรับแผน formation แบบนี้นะ ประวัติของเปเล่ครับก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากครับปัจจุบันเนี่ยคือก็คือแกอยู่บ้านเลี้ยงหลานอย่างเดียวละนะครับแล้วก็อาจจะมีเป็นพิธีกรรับเชิญหรือว่ามาเป็นโฆษกต่างๆเป็นฟรีแลนซ์นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็น curse person คนหนึ่งเลยนะครับทายใครว่าจะได้แชมป์โลกแม่งไม่เคยได้ นะครับหรือว่าทายใครว่าจะดังเนี่ยก็ ก็ดังบ้างไม่ดังบ้างนะครับผมก็ต้องพูดกันตามตรงนะอ่ะมาตัดเกรดก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเปเล่นะครับผม เอ่อความเร็วครับผมให้ที่ห้าดาวครับเลี้ยงบอลดีมากนะครับเอ่อความเร็วดีมากสปีดต้นจัดจ้านสปีดปลายดี ความคล่องตัวยอดเยี่ยมนะครับการจบสกอร์ครับเอาไปห้าดาวครับ ยิงประตูได้ดีมากน้ำหนักในการยิงถือว่าแรงเลยนะครับสำหรับ นักเตะตัวเล็กนะครับแล้วก็ยิงทิศทางได้ดีใช้ได้ทั้งสองเท้านะครับแต่ว่าลูกกลางอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนื่องจากตัวเล็กนะครับความแข็งแกร่งผมให้อยู่ที่สามดาวครับถือว่า เอ่อมีปัญหาถือว่ามีปัญหาสำหรับผมนะแต่ถ้าใครที่เลี้ยงบอลเก่งๆเนี่ยแล้วก็สามารถหลีกเลี่ยงการประทะได้เนี่ยผมว่าเปเล่เนี่ยไม่ ไม่แย่เลยฮะสามารถแบบเลี้ยงหลบล็อกหลบหลีกเลี่ยงการประทะได้ดีนะครับคือคุณจะไปคาดหวังอะไรกับนักเตะที่สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนต้นๆแล้วก็น้ำหนักไม่ถึงเจ็ดสิบกิโลกรัมว่าจะชนกับฟานไดไหวนึกออกปะ มันชนไม่ได้อยู่แล้วครับนะฮะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปคาดหวังความแข็งแกร่งจากตัวเขานะครับ เอ ไอ ครับเอาไปสี่ดาวครับก็ขาดนิดเดียวในเรื่องของการจ่ายบอลผมว่าเปเล่เนี่ยยังจ่ายบอล drop จากมาราโดน่าค่อนข้างชัดเจนนะครับ แต่ถือว่าก็ใช้ได้ฮะเอามาเล่นเป็นปีกก็เล่นได้นะครับสำหรับเปเล่แล้วก็ เอ่อเปิดบอลก็เฉยๆนะครับแต่โดยรวมเนี่ยเหมาะกับการเล่นเป็นตัวรุกมากไม่ว่าจะเป็นหน้าเป้าหรือหน้าต่ำก็ทำได้ดีนะครับความคุ้มค่าครับเอ่อเอาไปสี่ดาวครับโดยรวมแล้วเล่นง่ายนะครับแต่ว่าค่อนข้างเหมาะกับคนบางประเภทจริงๆที่เลี้ยงบอลดีนะครับชอบนักเตะสไตล์แบบนี้ตัวเล็กพลิ้วคล่องอะไรเงี้ยโดนประทะไม่เก่งนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับสำหรับเปเล่นะเดี๋ยวไปดูไฮไลท์ในเกมกันเลยดีกว่าครับสำหรับเปเล่ครับผม เอาละครับเดี๋ยวต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์ของเปเล่นะครับ เอ่อไม่ได้อ่านมาเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเอาจริงแล้วผมไม่ค่อยถนัดนักเตะสไตล์แบบ นี้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมค่อนข้างถนัดสไตล์นักเตะตัวใหญ่นะครับแต่ว่าก็เล่นได้ครับไม่ได้มีปัญหาอะไรกับนักเตะสไตล์นี้เลยนะเพราะว่า เปเล่เนี่ยเป็นนักเตะที่เหมาะกับการจะมายืนเป็นตัวรุกอะฮะแต่ว่าหน้าเป้าเนี่ย ผมว่าเขาจะแบกน้ำหนักมากไปนิดนึงเพราะว่าอาจจะไม่ถนัดในการเข้าประทะขนาดนั้นนะครับสำหรับเปเล่ แต่ก็ถามว่ายืนได้ไหมยืนได้ครับสำหรับเปเล่ไม่ได้แย่อะไรเลยนะครับ เอ่อแต่ว่าอาจจะต้องมีคนที่แบบคอยฉีกกระชากหรือว่าคอยช่วยเขาสร้างพื้นที่นิดนึง นะครับเพราะว่าเปเล่เนี่ยมักจะวิ่งฮะโดยสไตล์การเล่น เอ ไอ ของเปเล่นะต้องบอกเลยว่า เป็นคนที่อยากดวลกับกองหลังตลอดเวลาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เขามักจะฉีกกองหลังเนี่ยแล้วก็พากองหลังอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่ประกบไปกับเขาเนี่ยลากไปหากองหลังอีกตัวหนึ่งเสมอเพราะฉะนั้นแล้วฮะ กองหลังที่ประกบเปเล่เนี่ยยังต่ำ หนึ่งถึงสอง ตลอดแน่นอนนะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะกลัวแบบเฮ้ยเล่นไม่ได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้ไม่ใช่เลยนะครับเพราะว่าเปเล่เนี่ยมีความเร็วพอที่จะ เลี้ยงแล้วกัน ให้บอลเนี่ยอยู่ในเท้าของเขาโดยไม่โดนแย่งไปได้ง่ายๆนะครับและโดยขณะเดียวกันนะฮะก็ยังรักษาระยะห่างระหว่างกองหลัง กี่ตัวก็ตามกับตัวเขาได้ดีตลอดนะครับ เป็นคนที่เท้าเนี่ยค่อนข้างเร็วคือกดปุ๊บเนี่ยจะกดให้เขายิงแป๊บเดียวเขาก็ยิงจะกดให้เขาส่งแป๊บเดียวเขาก็ส่งจะกดให้เขาเล่นท่าแป๊บเดียวเขาก็เล่นท่านะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมว่า ค่อนข้างเหมาะกับผู้เล่น ที่ถนัดการเลี้ยงบอลจริงๆนั่นแหละนะครับอย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับการจบสกอร์ยิงประตูได้ทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวาไม่มีปัญหานะครับ ยิงแรงด้วยนะครับสำหรับนักเตะตัวไซส์ประมาณนี้นะครับแต่ว่าลูกกลางอากาศอาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่ถึงขั้นแบบแย่เลยด้วยซ้ำนะครับเพราะจะไปยืนกระโดดโหม่งกับนักเตะที่สูงหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องอยู่แล้วเพเล่ไม่ถนัดลูกกลางอากาศอยู่แล้วนะครับ ก็อันนี้อย่าเอาไปใช้เขาผิดประเภทละกันนะครับเสริมให้นิดนึงนะฮะสามารถเอาเปเล่เนี่ยไปยืนเป็นแบบปีกซ้ายปีกขวาได้นะครับ ไม่ได้แย่อะไรเลยนะสำหรับเปเล่นะครับอย่างลูกนี้ก็เรียกฟรีคิกให้เมสซี่ยิงประตูเข้าไปนะครับ เอ่อเรื่องความแข็งแกร่งฮะชนหายครับไม่อยากพูดอะไรเยอะนะครับยื้อแทบไม่ได้เลยในต้องต้องชี้แจงตามตรงยื้อแบบแย่มากนะครับยื้อแทบไม่ได้เลยสำหรับเปเล่นะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ถนัดนักเตะแบบแข็งๆหน่อยเปเล่อาจจะไม่ได้เหมาะนะครับ ส่วน เอ ไอ ครับเขาเหมาะกับจะเล่นเป็นตัวตัวจบมากกว่าตัวสร้างสรรค์นะครับคือจะเล่นเป็น inside forward ซ้ายก็ได้นะครับหรือจะเล่นเป็นตัวหน้าคู่ก็ได้นะครับแต่ว่าอาจจะไม่เหมาะกับการเล่นเป็นตัวจ่ายบอลนะเพราะว่าการจ่ายบอลของเขาเนี่ยค่อนข้างเบาและทิศทางก็อาจจะยังไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลฮะ ผมว่าด้วยราคาประมาณนี้เราคงไม่ได้คาดหวังนักเตะที่มันยอดเยี่ยมทุกอย่างอยู่ละ นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเปเล่ที่ เป็นหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกตลอดกาลนะครับก็คงมีเขาไว้ในทีมไว้ก็คงช่วยแก้ปัญหาอะไรได้หลายๆอย่างฮะในบางครั้งที่มันตันๆเนี่ย late game แล้วแบบคิดอะไรไม่ออกก็เอาเปเล่เนี่ยเลี้ยงไถๆไปฮะ หรือว่ากระชากทีเดียวก็หลุดละนะครับแล้วก็ไปยิงประตูตีเสมอหรือว่าพลิกแซงชนะเลยก็เป็นไปได้นะครับก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับวันนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ